ฟักกันค่ะ
อ่า
มีพริกไทย มีฟัก มีหมูสับ มีกระเทียม มีรากผักชี แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นช่าย ผักชี ต้นหอมจ้า อันดับแรกจะมาตำต้น <laughs> อันดับแรกจะมาตำพริกไทยค่ะ ใส่ลงไปเลย
อืม
ตำจ้ะ
วิธีตำอ่า ให้มันแตกก่อน เออ อ่า แล้วก็ตำ
ผักชี สามเกลอ
อืม
มันจะได้ตำง่ายถ้าตำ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 เลยว่าจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ กระเทียมตามใจเราว่าจะใส่เท่าไหนก็ได้ ใส่ลงไปเลยจ้า ใครชอบกินกระเทียมเยอะใส่เยอะๆ
เอาไว้ใส่น้ำซุปโอ้เยอะไป เออแค่นั้นแหละ อีกนิดหนึ่งไหม อีกนิดนึงอ่ะอ่ะนี่คือแหว่งไว้ต้มน้ำซุป โอเคเนาะ เดี๋ยวไปพากเอา
หมูเพื่อเราจะปรุงรสหมู
อืมอ่ะตำ
อุ๊ยแต่มันมี
ไม่ต้องใส่อ่ะให้เนื้อหมูมันจะนุ่ม
ให้เรือ
หนืดให้เนื้อจะนุ่มหนืดอ่าอ่ะน้ำตาลไปครึ่งช้อนเออแล้วก็พวกนี้อย่างละเนาะอย่างเนาะไป
เนาะ
เออยีเยาะอีกหนึ่งช้อนอะไร
เนาะ
เออใส่ช้อนเออ
น้ำมันหอยต้องตวง
ตวงทุกอย่างเลยมันต้องเท่ากันหมดอ่าแล้วก็ตำจริงๆมันใส่เยอะกว่านี้
แต่มันก็หอมแล้วแหละ
เออ
<laughs> พอได้หมูเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตัก ให้มันเป็นแผ่นๆ
เพื่อ
เพื่อ <laughs> ไม่รู้
ไม่รู้
ก็อยากให้หมูมันเป็นแผ่นๆแบบนี้ นี่ไง แล้วก็บุบุ ใส่น้ำจ้า ว้าว ใส่สามเกลอค่ะ ใส่รสดีไปเลยจ้าตามใจเราจ้า อุ้ย
เงยหน้ามา
ปั้นหมูจ้ะ อี
ช่วยให้อร่อย
แต่ละลูกไม่เท่ากันเลย ความสามารถของเราได้แค่นี้เราได้ค่ะ
ไม่เราไม่ใช่มีแค่นี้เราเป็นคนที่มีความสามารถ เราก็ให้คนมามีความสามารถลูก เนื่องจากไซส์มันใหญ่เกินไป ชีก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไซส์เล็ก พอคำนะ จะได้แล้วจะได้แล้วน้ำนะ
ป้าเสร็จแล้ว
เทเลยลูกไม่ต้องลีลามันไม่ใช่ เออ มันเหนียวไปแล้วมันเหนียวไปแล้ว
ร้อนควันอะ
เห็นไหม มันลีลาเยอะ ทำจริงๆมันมายืนปั้นอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ประมาณนี้ได้ไหม
มาใกล้ๆมันไม่ใช่น้ำมันมันไม่กระโดดขนาดนั้น อืม เออใส่ไปเลย
หมูจ้าหมู
แล้วเราจะตักฟองตักฟองออกลูก มันช้อนทัพพีสิตักขอบฟองออก ให้น้ำมันใส อืมทำไมตักจากทางนั้นล่ะ ไม่ใช่ตักเบาๆอย่าให้น้ำมันติดมาออกอย่างนี้
อ่า
ก็ชอบ อ่าเราไปชิมดูสิ เยอะเยอะ
อร่อย อร่อย